สวัสดีครับ นี่คือบรรยายสรุป เกี่ยวกับพัฒนาการของภูมิภาคต่างๆในเอเชียนะครับ วันนี้จะพูดถึงเอเชียตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นอารยธรรม ของจีนนะครับอารยธรรมจีนหรืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำหวางเหอ หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเราในการทำใบงานและก็ทำข้อสอบนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเอเชียตะวันออกนะครับประกอบด้วยประเทศอะไรบ้างนะครับ เอเชียตะวันออกอย่างที่ว่าตามชื่อครับอยู่ทางฝั่งตะวันออกของทวีปเอเชียนะครับมีพื้นที่ฝั่งตะวันออกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทางด้านเหนือติดกับ สหพันธรัฐรัสเซียนะครับทางด้านใต้ติดกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราก็จะมีประเทศลาวพม่านะครับ ทางด้านตะวันตกนะครับก็จะมีพื้นที่อยู่กับติดอยู่กับเอเชียใต้นะครับโดยมีเทือกเขาหิมาลัยกั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็ เอเชียกลางด้วยนะครับซึ่งอยู่ในแนวเทือกเขาหิมาลัยนั่นแหละนะครับซึ่งเป็นเขตแดนกั้นเอาไว้นะครับ โดยประเทศสำคัญนะครับไล่จากข้างบนเลยแล้วกันนะครับก็มีประเทศมองโกเลียนะครับ นะครับประเทศจีน แล้วก็ที่ติดกับจีนก็คือมีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับที่เป็นเกาะอยู่แล้วก็ประเทศไต้หวัน ส่วนฮ่องกงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับที่ใส่เข้ามาเพราะมีความสำคัญในทางเศรษฐกิจนะครับในอดีตเคยเป็นเมืองเช่าของอังกฤษนะครับปัจจุบันอังกฤษคืนให้กับจีนแล้วนะครับซึ่งมีลักษณะการปกครองแบบพิเศษนะครับจีนใช้คำว่าหนึ่งประเทศสองระบบนะครับ จากลักษณะของภูมิประเทศนะครับก็จะแบ่งประเทศได้เป็นสองลักษณะภูมิประเทศส่วนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะที่เป็นภาคพื้นทวีปก็คือเป็นพื้นแผ่นดินขนาดใหญ่นะครับที่จะมีประเทศใหญ่ๆก็มีประเทศมองโกเลียมีประเทศจีนมีประเทศเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับซึ่งมีลักษณะประเทศออกเป็นสองลักษณะ ก็คือลักษณะของฝั่งฝั่งตะวันตกกูใช้คำนี้แล้วกันนะครับก็คือลักษณะเป็นเทือกเขาสูง แล้วก็เป็นที่ราบสูงนะครับก็มีผู้คนอาศัยอยู่เบาบางกว่านะครับโดยส่วนใหญ่อาศัยบริเวณที่ราบเชิงเขานะครับแล้วก็ อากาศที่เป็นลักษณะอากาศแบบที่สูงนะครับในขณะที่อีกฟากหนึ่งคือฝั่งตะวันออกเป็นเขตที่คนอาศัยอยู่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับมีลักษณะพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่ง โดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำหว่างเหอนะครับซึ่งแหล่งอุดมสมบูรณ์และก่อให้เกิดอารยธรรมสำคัญของเอเชียก็คืออารยธรรมจีนนั่นเองนะครับดูในภาพได้นะครับภาพที่เราเห็น อีกฟากหนึ่งของภูมิประเทศ ของประเทศอีกลักษณะหนึ่งก็คือประเทศที่เป็นเกาะครับ ก็จะมีประเทศที่เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกก็คือประเทศญี่ปุ่นรองลงมาก็คือประเทศไต้หวัน พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นเทือกเขาสูงก็จะมีที่ราบเชิงเขาแล้วก็ที่ราบชายฝั่งซึ่งเป็นที่ราบ ก็จะมีน้อยหน่อยนะครับซึ่งทำการเกษตรได้แต่อาชีพโดยส่วนใหญ่ก็คือทำการประมงเนื่องจากว่าอยู่ท่ามกลางรอบๆด้วยทะเลนะครับ ทีนี้มาดูภาพรวมนะครับของเอเชียตะวันออกนะครับเอเชียตะวันออกอย่างที่ว่าอยู่ทางฟากตะวันออกนะครับอากาศอยู่ในเขตอบอุ่น รู้ได้อย่างไร ดูจากเส้นตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าก็คือเหนือ ยี่สิบสามจุดห้า องศาขึ้นไปถือว่าอยู่ในเขตอากาศแบบอบอุ่นครับคือโซนนี้อากาศอบอุ่นนะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่าเขามีชายฝั่งที่ค่อนข้างยาวอยู่ทางฝั่งฝั่งตะวันออกนี้เรายังเห็นนะครับก็คืออยู่ในฝั่งแปซิฟิกนะครับก็รับอิทธิพลของลมมรสุมก็ทำให้พื้นตรงนี้มีความชื้นจากลมมรสุมนะครับแต่มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันครับอยู่ติดชายฝั่งแบบนี้ก็จะเจอกับพายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็ฝนตกหนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณที่เป็นจุดศูนย์กลางของแหล่งอารยธรรมก็คืออยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำหว่างเหอตรงนี้นะครับที่ไหลออกสู่ทะเลเหลืองนะครับซึ่งมีดินอุดมสมบูรณ์นะครับผู้คนตั้งถิ่นฐานตรงนี้แล้วก็ค่อยๆขยายมาครับสู่ทางด้านล่างนี้ทางใต้นะครับตามแนวชายฝั่งเลยนะครับก็คือสู่แม่น้ำฉางเจียงครับไล่ไปเลยนะครับเห็นไหมครับ ในขณะที่ทางตอนในหรือพื้นที่โดยส่วนใหญ่หลังแนวเทือกเขาชิงการตรงนี้นะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสูงแล้วก็เทือกเขาสูงบริเวณตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมในการตั้งถิ่นฐานเท่าไหร่ ประกอบกับ พูดง่ายๆมีแนวเขาชิงการตรงนี้กั้นเอาไว้พอดีนะครับทำให้ อิทธิพลของความชื้นหรือลมมรสุมเข้ามาไม่ถึงทำให้พื้นที่ด้านในเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับเป็นพื้นที่แบบ กึ่งทะเลทรายและก็ทะเลทรายโดยมีทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกก็คือทะเลทรายโกบีนะครับ ทีนี้มาดูว่าอะไรที่มันเอื้อให้เกิดการตั้งถิ่นฐานบริเวณตรงนี้นะครับไปไกลแล้วเลยไปแล้วขอโทษทีนะครับ นะครับอันที่หนึ่งเลยครับก็คือที่ตั้งของเขา ตั้งอยู่ในเขตอบอุ่นอากาศมันเหมาะสมนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่งซึ่งเหมาะกับการเพาะปลูกนะครับโดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำหว่างเหอหรือคนไทยเรียกว่าแม่น้ำเหลืองหรือคนจีนอีกสำเนียงเรียกว่าน้ำฮวงโห แล้วก็ค่อยๆขยายตัวจากแม่น้ำหว่างเหอหรือฮวงโหเนี่ยไปสู่แม่น้ำฉางเจียงตามแนวที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ราบชายฝั่ง นะครับจนก่อให้เกิดแหล่งอารยธรรมสำคัญคืออารยธรรมจีนนะครับ อ่าทีนี้มาดูพัฒนาการต่างๆนะครับที่จะพูดถึงก็คืออารยธรรมจีนก็ต้องพูดถึงประเทศจีนก่อนนะครับประเทศจีนนะครับมีคนมาอาศัยช่วงแรกบริเวณลุ่มแม่น้ำหว่างเหอก็ตั้งบ้านเมืองค่อยๆขยายใหญ่โตเป็นบ้านเมืองแว่นแคว้นต่างๆเริ่มการปกครองแบบนครรัฐนะครับตามหลักฐานเริ่มต้นในช่วงของราชวงศ์ชางราชวงศ์โจว อันที่หลักฐานที่มีนะครับเรื่องการปกครอง ก็ลักษณะทั่วๆไปครับการปกครองแบบนครรัฐก็คือแต่รัฐอิสระต่อกันก็อาจจะมีการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างในแว่นแคว้นต่างๆนะครับในช่วงนั้นก็มีความเชื่อเรื่องของโชคลางแล้วเรื่องของวิญญาณต่างๆแล้วเชื่อเรื่องของโอรสสวรรค์ที่เกิดมาเป็นผู้ปกครองแล้วนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงราชวงศ์โจวนะครับราชวงศ์โจวเกิดลัทธิความเชื่อซึ่งเป็นมีผลต่อการดำเนินชีวิตของชาวจีนก็คือลัทธิขงจื้อ อีกลัทธินึงก็คือลัทธิเต๋าลัทธิเต๋าคนที่คิดก็คือเล่าจื้อนะครับอีกลัทธินั่นคือลัทธิฝ่าเจียหรือนิติธรรมนิยมอันนี้เป็นคณะผู้คนคิดขึ้นมานะครับก็มีผลต่อการดำเนินชีวิตของชาวจีนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนการปกครองในรูปแบบใหม่เรียกว่าระบบจักรวรรดิก็คือรวมศูนย์อำนาจเข้าที่ส่วนกลางก็คือจากที่เมื่อก่อนแต่ละแคว้นแต่ละเมืองอิสระไม่อิสระแล้ว ก็เข้าสู่ระบบจักรวรรดิในช่วงของราชวงศ์ฉินก็มีความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นมั่งเมืองใหญ่โตมีการปรับต่างๆให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ในช่วงราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ฉินก็เลยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็บ้านเมืองใหญ่โตที่สุด มีการสร้างสิ่งต่างๆใหญ่ๆโตๆในช่วงนี้ นะครับ โดยเฉพาะในสมัยจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้นะครับ หรือจินซีอองเต หลักฐานที่ทิ้งไว้ให้เช่นกำแพงเมืองจีน สุสานจักรพรรดิหรือครูจะเรียกว่าสุสานจินซี เมื่อบ้านเมืองเป็นแผนแล้วครับ ก็เริ่มที่เรื่องทำเรื่องอื่นละ เรื่องของศิลปะต่างๆ เรื่องของการค้า การค้าก็เข้าสู่รุ่งเรืองอย่างมาก เข้าสู่ในช่วงของราชวงศ์ฮั่นครับ โดยเฉพาะการค้ากับชาติตะวันตก หรือโลกตะวันตก ก่อให้เกิดเส้นทางการค้าสำคัญก็คือเส้นทางสายแพรไหม ซึ่งเส้นทางสำคัญในการค้าในอดีตนะครับ กับโลกภายนอกเนี่ยก็จะใช้ทางบกนะครับ ถามว่าทางทะเลมีไหมก็มี แต่แต่ไม่ได้ใช้ที่เท่าไหร่ ทางทะเลมักจะเป็นบ้านบ้านเมืองที่อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ไกลมาก แต่ถ้าบ้านเมืองไกลๆเขาจะใช้ทางทางบก ก็เกิดเส้นทางสายแพรไหมหรือเส้นทางสายไหมนะครับ ระหว่าง จีน กับกรุงโรมหรือโรมัน โดยเดินทางผ่านเขตทะเลทรายไปครับ เขตเทือกเขาสูงข้ามเทือกเขาหิมาลัยไป ไปสู่เอเชียกลาง แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนติดต่อค้าขายกับเอเชียใต้ เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ก่อนจะไปถึง ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ไปสู่ การค้ากับโลกตะวันตก โดยเฉพาะกรุงโรมหรือโรมัน ถูกฝั่งนั้นนะครับ สินค้าสำคัญก็คือผ้าไหมนี่แหละนะครับ กับ เครื่องกระเบื้องต่างๆที่จีนมี สินค้าที่จีนเอาจากตะวันตกก็เป็นพวกอะไร น้ำหงน้ำหอมหรือของที่เขาไม่มีนะครับ อีกประเทศหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม่พูดถึงก่อนนะครับ ขอพูดถึงจีนต่อ ทีนี้มาดูว่าทำไมจีนถึงได้รุ่งเรือง แล้วก็ทำไมถึงเสื่อม มีปัจจัยอยู่สำคัญอยู่สองประการ อันที่หนึ่งก็คือความสามารถของกษัตริย์กับขุนนางในการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะศัตรูสำคัญของเขาคือชาวมองโกลที่อยู่ในเขตทะเลทรายนะครับ พวกนี้จะเก่งมากนะครับ แต่ว่าด้วยอิทธิพลต่างๆของภูมิประเทศก็ช่วยให้จีนต้องรอดมาได้นะครับ อันต่อมาคือความสามารถของประชาชนเองในการเอาตัวรอดในการป้องกันภัยพิบัติ ภัยพิบัติอย่างที่ว่าครับ ก็คือวาตภัยก็คือพายุต่างๆกับอุทกภัย เนื่องจากพื้นที่ของเขาเนี่ยติดกับชายฝั่งทะเลโดยส่วนใหญ่ก็รับอิทธิพลของลมมรสุมค่อนข้างจะเยอะ มันก็เลยเป็นทั้งข้อดีและเป็นข้อเสียนะครับ ทีนี้ก็มาในช่วงของราชวงศ์ต่อมาอย่างที่บอกนะครับ ในช่วงที่พูดถึงอดีตอยู่นะครับ เป็นรอยต่อระหว่างอดีต ในช่วงต้นมีการปกครองแบบจักรวรรดินะครับ คือตั้งแต่ราชวงศ์ฉินเป็นต้นมา จนกระทั่งถึงราชวงศ์สุดท้ายของจีนก็คือราชวงศ์ชิง ราชวงศ์จีนของที่ครูให้จำมีห้าราชวงศ์ถูกไหมครับ มีชางโจวปกครองแบบนครรัฐ ราชวงศ์ฉิน ฮั่น ชิง อันนี้ปกครองแบบจักรวรรดิยาวมา ราชวงศ์ชิงเป็นราชวงศ์สุดท้าย กษัตริย์องค์สุดท้ายของจีนก็คือกษัตริย์ฟูยี ในช่วงนี้มีการเข้ามาของชาติตะวันตก โดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศส แต่ที่มีบทบาทสำคัญก็คืออังกฤษ ก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบความคิดระบบการปกครองของจีนอย่างมากนะครับ จนทำให้จีนเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงปกครองในรูปแบบใหม่ ล้มล้างระบบกษัตริย์ไป เข้าสู่ระบบสาธารณรัฐนะครับ ในช่วงต้นก็อาจจะปกครองแบบ ประชาธิปไตย แต่ต่อมาภายหลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็น ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่จีนเคยตกเป็นของญี่ปุ่นนะครับเข้าสู่สงครามเย็นจีนก็เปลี่ยนการปกครองเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบสังคมนิยม นะครับหรือคอมมิวนิสต์นั่นแหละแล้วก็ใช้ระบบนี้ยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ อีกประเทศหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจถือว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็รับอิทธิพลของจีนมันนั่นแหละแต่เขามาปรับเป็นของเขาเนื่องจากว่าเป็นดินแดนห่างจากจีน ยกตัวอย่างเช่นภาษาการแต่งกงแต่งกายก็จะมีการปรับมาจากของจีนแต่ปรับเป็นของเขาให้เหมาะสมกับเขานะครับความเชื่อก็รับมาก็จะมีความแตกต่าง จากจีนพอสมควรไม่เหมือนกับเกาหลี ซึ่งอาจจะใช้คำว่ายกมาทั้งดุ้นเลยจากจีนนะครับ การปกครองของจีนหรือพัฒนาของจีนก็เริ่มต้นการปกครองแบบคล้ายๆกับไอ้ของญี่ปุ่นขอโทษครับก็คล้ายๆกับใน ในจีนนั่นแหละคือการปกครองแบบกษัตริย์ต่อมาพอชาติตะวันตกเข้ามาก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเริ่มเปิดประเทศรับเอาความคิดความเชื่อของชาติตะวันตกมาโดยเฉพาะอังกฤษนะครับนำไปสู่การปกครองรูปแบบใหม่ก็คือการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ว่าในช่วงต้นก็เป็นวิทยาการเป็นแบบ การปกครองก็อยู่ในมือของทหารหรือลัทธิชาตินิยมแบบทหารหน่อยก็คล้ายๆกับของเราที่เปลี่ยนการปกครองแบบในช่วงสองสี่เจ็ดห้า อำนาจการปกครองก็ยังอยู่ใน อำนาจของทหารแม้จะไปใช้ ใช้คำว่าประชาธิปไตยก็ตามนะครับ ในช่วงที่ตะวันตกเข้ามาในญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มามีการปรับวิธีคิดการปกครองรวมทั้งเรื่องของการผลิตต่างๆ เข้าสู่การกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมโดยเฉพาะในช่วงของ สงครามโลกครั้งที่สองในช่วงนั้นนะครับ ส่วนเกาหลีนะครับก็ไม่มีในพอยต์นี้เกาหลีเองเนี่ยก็รูปแบบการปกครองก็พูดง่ายๆเอาแบบมาจากจีนเลยครับเอามาทั้งบล็อกเลยก็ว่าได้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็ปกครองแบบ ระบบกษัตริย์แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ภายใต้การปกครองของจีนหรือพูดง่ายๆมักจะเป็นเมืองขึ้นของจีนนะครับเป็นประเทศราชของจีนนะครับมาดูการปกครองโดยสรุปนะครับ การปกครองของจีนในช่วงต้นปกครองแบบกษัตริย์หรือผมสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ในช่วงต้นเป็นระบบนครรัฐหลังจากนั้นเข้าสู่ราชวงศ์ฉินก็เป็นระบบจักรวรรดิก็ใช้ระบบนี้จนถึงราชวงศ์ชิน ราชวงศ์ชิงนะครับ จนกระทั่งถึงเข้าช่วงของการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับก็เปลี่ยนเป็นระบบสาธารณรัฐนะครับแล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นระบบคอมมิวนิสต์แล้วก็ใช้ระบบนี้ยาวนานจนถึงปัจจุบันนะครับ ต่อด้วยญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเนี่ยครูจะเน้นเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะการปกครองในช่วงต้นก็คือในช่วงที่เป็นระบบกษัตริย์นะครับระบบกษัตริย์ของญี่ปุ่น กับจีนเนี่ยมีความแตกต่างกันแม้ว่าอย่างที่ครูบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยรับวัฒนธรรมของจีนมาแต่ก็มาปรับเป็นของเขาครับ การปกครองของช่วงต้นของญี่ปุ่นเป็นระบบปกครองที่เรียกว่าระบบโชกุนครับระบบนี้พัฒนามาจากระบบอุจิก็คือชนเผ่าต่างๆอุจิก็คือการปกครองที่มีหัวหน้าชนเผ่าและจะมีผู้นำชนเผ่า แต่ผู้นำชนเผ่าเนี่ยก็จะเป็นแค่ประธานเฉยๆอำนาจของการปกครองชนเผ่าก็อยู่ที่ชนเผ่า ก็พัฒนาเป็นระบบโชกุน นั้นทำให้จักรพรรดิของญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีอำนาจอำนาจจะไปอยู่ที่โชกุนโชกุนก็เป็นเหมือนกับขุนนางซึ่งต่างกับของจีนครับของจีนระบบจักรพรรดิของจีนหรือฮ่องเต้ของจีนเนี่ยมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่ฮ่องเต้หมดเลย นะครับขุนนางทำหน้าที่เป็นแค่ ผู้ช่วย ซึ่งต่างกับของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยจักรพรรดิแทบไม่มีอำนาจอะไรนะครับเป็นแค่ศูนย์รวมจิตใจเฉยๆแต่อำนาจในการปกครองคุมทหารอะไรต่างๆไปอยู่ที่ขุนนางที่เรียกว่าโชกุนระบบนี้ใช้ยาวเลยครับจนถึงสมัยเมจิ ซึ่งเป็นช่วงที่ชาติตะวันตกเข้ามาโดยเฉพาะอังกฤษเข้ามาก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องของระบบความคิดในการผลิตระบบการปกครอง การศึกษาต่างๆในญี่ปุ่นนะครับจนกระทั่งระบบนี้สิ้นสุดในสมัยนี้เข้าสู่ระบบใหม่ซึ่งเป็นการปูรากฐานของระบบประชาธิปไตยนะครับเขาเรียกว่าลัทธิทหารนิยมภายใต้ชาตินิยมของญี่ปุ่นนี่แหละโดยเฉพาะในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้ญี่ปุ่นนำตัวเองเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ยึดครองดินแดนทางซีกโลกตะวันออกนะครับยึดครองจีนยึดครองเกาหลียึดครองไทยแล้วด้วยนะครับ หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็แพ้สงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ ก็ ญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นผู้แพ้สงครามก็ทำให้อเมริกาเข้ามามีบทบาทในญี่ปุ่นนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองก็เข้าสู่สงครามเย็นพอดีนะครับ อเมริกาก็มาตั้งฐานทัพตรงนี้นะครับเราไม่ใช่แค่ตั้งฐานทัพอย่างเดียวก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินเครื่องจักรความรู้ต่างๆ ก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> ญี่ปุ่นขอโทษที มีรากฐานเรื่องของการปกครองแบบประชาธิปไตยและการเรียกอะไรนะระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแล้วก็พัฒนาตัวเองเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ถึงปัจจุบันนี้นะครับอีกประเทศหนึ่งก็คือเกาหลีอันนี้ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับเป็นประเทศที่น่าสงสารมาก เพราะว่ามักจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาติอื่นก็คือเกาหลีนะครับเกาหลีเนี่ยมีการปกครองแบบอาณาจักรเหมือนกับของตัวเองนั่นแหละแต่โดยส่วนใหญ่นะครับ มีกษัตริย์เหมือนกับของในจีนนั่นแหละแต่โดยส่วนใหญ่ เป็นเมืองขึ้นหรืออยู่ใต้อิทธิพลของจีน หลังจากจีนหมดอำนาจในช่วงของสงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ตกอยู่การปกครองของ ของญี่ปุ่นจีนก็ตกนะนะครับแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยหลังจากญี่ปุ่นแพ้สงครามก็เข้าสู่สงครามเย็น เกาหลีก็ได้รับเอกราชครับแต่เกาหลีโดนแบ่งออกเป็นสองส่วนในช่วงของสงครามเย็นนะครับก็คือเป็นเกาหลีเหนือ ส่วนที่เป็นเกาหลีเหนือคือติดกับจีนครับก็เป็นคอมมิวนิสต์ ในขณะที่ส่วนที่เป็นเกาหลีใต้ที่เป็นคาบสมุทรอยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ปกครองแบบประชาธิปไตยเพราะได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกาเข้ามามีพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ได้ได้ความช่วยเหลือเท่ากับที่ญี่ปุ่นได้นะครับเขาแค่ใช้เป็นฐานในการต่อสู้เฉยๆนะครับ อันนี้ก็คือเกาหลีนะครับหลังจากสงครามเย็นก็โดนแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างที่ว่าก็คือเป็นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับเกาหลีเหนือเป็นคอมมิวนิสต์ เกาหลีใต้เป็นประชาธิปไตยนะครับเศรษฐกิจคล้ายๆกันครับมาดูเศรษฐกิจจะจบแล้วนะครับเหลือสังคมกับเศรษฐกิจแล้ว เศรษฐกิจนะครับในช่วงต้นของจีนก็เป็นเกษตรกรรมครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการเข้ามาของชาติตะวันตกก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปสู่การ ผลิตรูปแบบใหม่เป็นอุตสาหกรรมเช่นการทอผ้าต่างๆ จนกระทั่ง อังกฤษ เอาฝิ่นเข้ามาขายนะครับจนเกิดสงครามฝิ่นสาเหตุที่เอาฝิ่นเข้ามาขายเพราะว่าอังกฤษค้าขายกับจีนแล้วขาดทุนนะครับเพราะว่าจีนเนี่ย ขายของเก่งขายแต่พวกอะไรสินค้าสำคัญของจีนที่ขายให้อังกฤษก็คือขายใบชา ชานี่เป็นสิ่งที่ชาติตะวันตกต้องการออกไปขายที่อื่นต่อนะครับเป็นที่นิยมของชาวตะวันตกเขา ก็ไม่รู้จะทำยังไงอังกฤษก็เลยเอาฝิ่นมาขาย สุดท้ายก็เกิดสงครามฝิ่นแต่สุดท้ายก็แพ้สงครามนะครับในช่วงของราชวงศ์ชิงแล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ แต่อันนี้พูดถึงเศรษฐกิจหลังจากนั้นก็เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ปรับระบบการอ่าเขาเรียกนะการผลิตรูปแบบใหม่โดยเฉพาะในช่วงของการปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะครับในช่วงของสงครามเย็น ก็โดยเฉพาะในสมัยของนายเติ้งเสี่ยวผิงนะครับมีการใช้นโยบายที่เรียกว่าสี่ทันสมัยจำให้ดีนะก็คือเกษตรอุตสาหกรรมการทหารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิตแบบรูปแบบใหม่ นะครับแต่ว่าก็มีปัญหาเพราะว่ามันเกิดภัยภัยแล้งซะก่อนนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเพราะว่าในยุคนี้เนี่ย มันมีการเปลี่ยนรูปแบบของ ระบบเศรษฐกิจนะครับจากแบบเดิมที่เป็นคอมมิวนิสต์หรือเป็นระบบสังคมนิยมก็เลยมีการใช้ระบบที่เป็นผสมผสานพูดง่ายๆเป็นทุนทุนนิยมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้ระบบนี้จนถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็จะเห็นว่า ระบบเศรษฐกิจของจีนมันแบบทุนนิยมนะครับ แม้ว่าการปกครองจะเป็นแบบคอมมิวนิสต์ก็ตามนะครับมาดูอีกประเทศหนึ่งซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจก็คือ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นในอดีตก็เหมือนกันครับก็เป็นการเกษตรแต่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงที่ตะวันตกเข้ามาคือเรียกว่ายุคเมจินะครับเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการปกครองเรื่องของเศรษฐกิจเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม แล้วก็พัฒนาอย่างเองอย่างต่อเนื่องในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง ขึ้นสูงสุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแต่ว่าพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยญี่ปุ่นแพ้สงคราม นะครับพอแพ้สงครามก็ตกอยู่ภายใต้การเป็นผู้แพ้สงครามครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกาครับอเมริกาก็มาตั้งฐานทัพที่นี่ให้ความช่วยเหลือเรื่องของ การเงินเครื่องจักรความรู้ต่างๆนะครับรวมทั้งวางระบบทางเศรษฐกิจและก็การเมืองด้วยจนทำให้ญี่ปุ่นพัฒนาเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจถึงปัจจุบันนี้ ต่อด้วยเกาหลีครับเกาหลีก็เหมือนกันครับ อันนี้อดีตก็หลักๆก็อยู่ที่เรื่องของเกษตรกรรม นะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเกาหลีจะอยู่ในช่วงของหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นยุคที่เข้าสู่สงครามเย็นหลังจากเขาได้เอกราชจากญี่ปุ่นครับ ในช่วงสงครามเย็นเนี่ย เกาหลีเนี่ยโดนแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือเป็นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับเกาหลีเหนือก็ ติดกับจีนครับก็ใช้ระบบการเมืองการปกครองแบบสังคมนิยมนะครับ ระบบ เศรษฐกิจก็เป็นสังคมนิยมก็เลยทำให้ไม่ค่อยเจริญมากนักในเศรษฐกิจในขณะที่เกาหลีใต้อยู่ใกล้กับญี่ปุ่น ก็รับอิทธิพลแนวคิด เกี่ยวกับการเงินการปกครองรวมทั้งระบบเศรษฐกิจนะครับจากอเมริกาไปพอสมควรจากญี่ปุ่นเข้าไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจค่อนข้างจะก้าวหน้านะครับก็มีเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ ทีนี้ทางด้านสังคมครับโดยรวมๆแล้วนะครับก็คือ โดยช่วงต้นก็ปกครองแบบกษัตริย์ที่เรียกว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับอาจจะมี เป็นแบบนครรัฐก่อนแล้วเข้าสู่ระบบจักรวรรดิ นะครับส่วนลักษณะพิเศษ ที่มีในจีนก็มีลัทธิความเชื่อที่มีผลกับชาวจีนก็คือลัทธิขงจื้อลัทธิเต๋า ส่วนญี่ปุ่นก็จะเป็นลัทธิบูชิโดพวกซามูไรนะครับ หลังจากนั้นก็มีเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ชาติตะวันตกเข้ามาคล้ายๆกันมีการเปลี่ยนแปลงระบบเอาความคิดตะวันตกเข้ามาซึ่งมีผลต่อเรื่องของการปกครองเรื่องของเศรษฐกิจการใช้ชีวิตต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะในช่วง หลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือเข้าสู่สงครามเย็นครับ จีนกับเกาหลีเหนือก็ปกครองแบบ คอมมิวนิสต์แล้วก็มีระบบในช่วงต้นนะครับของจีนเนี่ยจะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนในช่วงหลัง เป็นระบบผสมในช่วงของนายเติ้งเสี่ยวผิงนะครับส่วนเกาหลีเหนือเนี่ยใช้ระบบนี้ยาวเลยนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นหลังสงครามโลกที่สองเนี่ยอเมริกาให้มาช่วยเหลือครับทำให้ประเทศพัฒนาอย่างมาก เช่นเดียวกับเกาหลีใต้นะครับที่เป็นปกครองแบบประชาธิปไตยแล้วใช้ระบบ เศรษฐกิจแบบทุนนิยมก็เลยทำให้ ใน ญี่ปุ่น กับในเกาหลีใต้ก็เลยทำให้เศรษฐกิจค่อนข้างจะก้าวหน้าประชาชนก็มีชีวิตความเป็นอยู่มีการศึกษาค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็ หวังว่านะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ